สวัสดีครับ ช่องเสริฐมหาไทยวันนี้มาถ่าย บรรยากาศก่อนเกม1วัน ที่ไทยจะพบเกาหลีใต้ในบอลคัดเลือกฟุตบอลโลก นะครับ พรุ่งนี้วันที่26วันนี้มาถ่ายก่อนวัน การแข่งขัน ก็จะพาขับดูรอบๆของราชมัง บรรยากาศกล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้ผู้ภาษาชาวบ้านก็คือตรงนี้มันจะเป็นช่วงตรง ถ้ามาจริงๆก็ ตรงนู้นอาจจะเป็นหอนาฬิกา ตรงนู้นอาจจะเป็นเขาเรียกตรงนั้นหลัง ตรงนั้นเขาเรียกหลังรามนะครับ ราม24หลังรามออกมาจากเส้นพระราม9เส้นพัฒนาการจะมาเส้นนี้ แล้วก็เส้นศรีนครินทร์ประมาณนี้ เขาจะมาเข้าประตูนี้นี่อีกนี่ประตูหนึ่ง มาก็จะเข้านี่คือด้านหลังเขาพูดภาษาบ้านคือด้านหลังหลังราม บรรยากาศจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไป ดูฝั่งหน้า ถ้าเกิด คนไหนไม่มีตั๋วที่จะเข้าหรืออะไรก็เนี่ย ท่านมาดามแป้งก็ จัดจอใหญ่เลยครับเนี่ยมาดูข้างนอกได้ เนี่ยประมาณนี้แหละคนไหนไม่มีตั๋วไม่มีอะไรนะ สามารถมาดูตรงนี้ได้ตรงนี้มันจะติดอยู่สนามไอ้เขาเรียกอะไร ตลาดกกทเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งตลาดกกทนั่นเป็นสนามเล็กนะอันนั้นตึก25ชั้น ประมาณนี้ อันนี้เราพาไปดูข้างหน้า อันนี้ก็คือทางเข้ามันจะเป็นซุ้ม อันนี้เสื้อของวาลิก ซุ้มวาลิก อันนี้คือเสื้อวาลิก ที่สนับสนุน นี่ก็เป็นแป้นการเข้า นี่ครับ ก็เนี่ยจะมีซุ้ม เริ่มเขาเรียกอะไรนะบรรยากาศกลับมาเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกยังตื่นเต้นนะครับ เนี่ยผมรู้สึกยังตื่นเต้นแบบ โอ้โหบรรยากาศอย่างนี้ตั้งแต่รุ่นซิโก้ ตอนรุ่นซิโก้โอ้โหคนมาต่อแถวซื้ออะไรนะซื้อ เสื้อซื้ออะไรอยู่แกรนด์สปอร์ตเนาะ อันนี้แบบ ตอนนั้นแบบคึกคักมากเนี่ยเสื้อผมยังใส่แกรนด์สปอร์ต2ตัวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาดูข้างหน้าอันนี้ฝั่งหน้านะ ฝั่งข้างหน้า นี่ฝั่งหน้านี่ก็เป็นแผน ถ้าฝั่งข้างหน้าก็คือมาจากเส้นหน้าราม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าประตูไหน เนี่ยทางเข้าก็จะเข้ามาจากประตูก็จะมีเส้นนี้จะมา ฝั่งหน้ารามก็จะ มาเส้นลาดพร้าวได้ มาทะลุลาดพร้าว122ได้ตรงนั้นจะเป็นรถไฟสายสีเหลือง MRT เดี๋ยวมาดูข้างหน้า บรรยากาศข้างหน้า ก็ประมาณนี้ไม่อยากจะเข้านี่จะเป็นซุ้มนู่นซุ้มนี่โอ้โหแบบ รู้สึกตื่นเต้นเลยมีช็อป น่าจะเป็น เครื่องการขายของ ช้างอะไรประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ก็M150 ประมาณนี้ อันนี้ถ้าคนไหนมานี่คือประตูเขาเรียกประตูข้างหน้า ผมได้ยินนะว่าผมไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงนะเห็นว่าจะมีการแจกเสื้อด้วยนะ แจกเสื้อ ครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในครับ ผมก็จะพาเดินเข้า ข้างหน้า เข้ามาก็จะเจอซุ้มฝั่งนี้ก่อน มีหลายอย่าง แล้วก็จะมีตา ช้างศึก ครับผม ก็ จะประมาณนี้ ผมมา เชียร์ไทยมากับ ตอนนี้ก็อายุกับ50ก็เชียร์มานานแล้วนะ เชียร์ตั้งแต่ไนกี้สนับสนุนก่อนไนกี้อีก ก็จะประมาณนี้นี่เขาเดินเข้ามานะ นี่ก็เป็นซุ้มนี่พาเดินเลยเนี่ยรู้เขาให้เข้าไม่เข้าก็ยอมเข้ามา ก่อนเข้าโอ้บรรยากาศได้เลย คือเขิมเหมือนคล้ายๆกับแมนยูลิเวอร์พูลมาประเทศไทยเลย แบบได้เลยครับ อันนี้ก็สวยมาก ให้ดูตรงนี้ โอ้โหไม่รู้นะเป็นบรรยากาศมากเลย โอ้ได้เลยอันนี้ครับช่องเสิร์ฟมหาไทยวันนี้ขอ เขาเรียกอะไรนะ เอาใจนักฟุตบอลหน่อยเอาใจเขาเรียกวันนี้คือคนถ่ายก็ชอบอยู่แล้วชอบบอลอยู่แล้ว อันนี้ซุ้มM150อันนั้นวาลิก เสื้อทีมชาติไทย วาลิกกันเสื้อสวยมาก อันนี้อาจจะไปจอ ตรงไหนอาจจะดู สวยมากนะครับ เห็นแล้วมันฮึกเหิมมากเลยชอบบรรยากาศเดิมๆมาแล้ว รุ่นซิโก้คุมก็ ช่วงนั้นก็เกือบใกล้ๆเคียงกันนะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เดินมาก็จะเดินมาประมาณนี้ก็จะเข้าแบบนี้นี่คือฝั่งข้างหน้า อันนี้คือฝั่ง ข้างหน้ารามเขาเรียกฝั่งหน้ารามฝั่งหลังรามที่ผมดูทีแรก นี่นะครับ เดินเข้ามาก็จะมาซื้อตั๋วประมาณนี้ สาธุขอพรุ่งนี้45องศาเนอะ ให้ไทยวิ่งแบบ ให้มันแบบเกาหลีบั่นทอนเกาหลีให้มันแบบลงสักหน่อยนึงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ว่าด้วยการเข้ามาชม สนามก่อนวันการแข่งขัน ที่ไทยจะเจอเกาหลีใต้ที่เมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมาไทยตีเสมอได้ ถ้าไทยชนะนะเฮ้ยถ้าไทยยิงประตูได้หรืออะไรเนี่ยหรือชนะนะ ในรอบ 26 ปีเลย เพราะว่าผมจำบรรยากาศเดิมๆพศ 41 อะไรเนี่ยตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ ไทยชิงแชมป์เอเชียนคัพเอ้ยเอเชียนเกม ที่ธวัชชัยยิงไกลนะผมยังจำบรรยากาศเดิมๆได้ว่าโหตอนนั้นนะผมบอกเลยว่า คนมารอเข้า การนี่ครับมันมารอกลางมุ้งน่ะ รอเป็นวันสองวันน่ะ คิดดิ นะครับเนี่ยก็จะมีรูนี่โหนี่บรรยากาศสมัยก่อนมันไม่หาเนี้ย เขาให้เข้าแค่ฝั่งเดียว นี่ดูนี่เข้าสองฝั่งหลังรามก็ได้สาธุพรุ่งนี้สัก40กว่าองศานะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมช่องเสริฐมหาไทย นี่ดูบรรยากาศข้างนอก ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเห็นช่องนี้กดไลค์กด subscribe กดหัวใจ กดติดตามด้วยครับ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ผม ช่องผมไม่มีใครตัดต่อ เห็นตรงไหนถ่ายหมด พรุ่งนี้ผมว่ายังต่ำต้องมี 60,000 คน มีแน่นอน 100% ก็ผมอะไรนะดลใจสมมติ สาธุ เจ้าที่เจ้าทางอะไรทุกอย่างขอให้ทีมชาติไทยชนะด้วยเถอะ ถ้าชนะนัดนี้นะ แล้วชนะ สิงคโปร์ในบ้านอีกนัดหนึ่งผมว่าก็มีสิทธิ์เข้ารอบ ถ้าเข้ารอบนัดครั้งนี้แบบมีสิทธิ์ที่จะไปฟุตบอลโลก มากที่สุดแล้วครับ แต่ผมเชื่อมั่นในโค้ชคนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมช่องเสริฐมหาไทยเดี๋ยว มาให้ดูว่าผม ทีมชาติไทยจริงๆหรือเปล่า ดู นี่ทีมชาติไทยครับ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับ บ๊ายบาย